ผู้แทนพระองค์เดินทางตรวจที่เกิดเหตุและให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บจากผลกระทบเหตุท่อแก๊สระเบิดด้านบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพร้อมรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ผู้แทนพระองค์ในรัชกาลที่สิบร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์อัญเชิญสิ่งของและถุงยังชีพพระราชทานมอบให้ประชาชนที่ประสบภัยจำนวนยี่สิบสามชุดจากนั้นคณะของผู้แทนพระองค์ได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ท่อแก๊สระเบิดที่บริเวณทางเข้าโรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดีข้างสภ.เปร็งตำบลเปร็งอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการและได้เดินทางไปให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลรวมใจประชารักษ์และโรงพยาบาลบางบ่อโดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการให้การต้อนรับด้านนายอรรถพลเลิกวิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้เปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ท่อก๊าซระเบิดล่าสุดมีผู้เสียชีวิตสามรายบาดเจ็บหกสิบหกรายซึ่งขณะนี้ปลอดภัยและกลับบ้านได้แล้วสามสิบเจ็ดรายทั้งนี้ทางบริษัทปตท.พร้อมรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งค่ารักษาพยาบาลและค่าความเสียหายของทรัพย์สินอย่างเต็มที่โดยทางบริษัทปตท.จะมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละห้าล้านบาทผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสรายละ ห้าแสน บาทผู้ที่ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลรายละ สองแสน บาทและผู้ได้รับบาดเจ็บที่ไม่ต้องรักษาตัวโรงพยาบาลรายละ ห้าหมื่น บาทส่วนการชดเชยบ้านเรือนและทรัพย์สินที่เกิดความเสียหายขณะนี้อยู่ระหว่างประเมินมูลค่านอกจากนี้ยังได้จัดเตรียมที่พักชั่วคราวณวัดเปร็งชลราษฎร์บำรุงโดยมีอาหารน้ำดื่มและเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกครัวเรือน
ข้างบนอย่ามอง ใจร้ายว่ะข้างบนอ่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.